มาดูความน่ารักของแม่ไก่แจ้ ไม่รู้เป็นยังไงชอบมาไข่อยู่ตรงเก้าอี้ มาทุกวันเลยเนี่ย ชอบมาไข่อยู่บนเก้าอี้ สีแดงตัวนี้ ที่อื่นก็มีตั้งเยอะไม่ยอมไป อันนี้ก็จะเป็นศูนย์วัด ตกใจไหมเนี่ย ไข่กี่ฟองหนึ่งฟองใช่ไหมวันนี้
อืม
แล้วไข่แล้วจะกกไหมเนี่ย มาประจำเลยตัวเนี้ย
อืม
ไข่เสร็จยัง
ก็เป็นนางงามเนาะ
ต้องไข่บนเก้าอี้เป็นนางงาม
อืม ต้องนั่งบนเก้าอี้เลย
อืม ไม่กลัวคนด้วยนะ นี่ไข่หนึ่งฟอง
ไปไหม
ไข่แล้วก็หนีไปแล้ว ไข่กำลังอุ่นๆอยู่เลย อืม แล้วก็หนีไปแล้วไก่ ไปทางไหนละ
ไม่